จะมีเรื่องน้ําน้ําเป็นความมั่งคั่งเลือกน้ําถึงความรุ่งเรืองสิเลิกสิทองดจ้งนี่นี่แหละคือไปคนยอ่าดอกดาวเืองเนาะงเฮืองเรืองเร อันนี้เป็นพิธีเอาควันเข้าขึ้นเรานะมีใบคูนใบย้อลดอกไม้ห้าคู่เนีแต่กระเจ้าตะเหนะนเนาะปีนาในเข้าเลไลก็เก้าพี่น้องเลยเอี่ามคูนยูทรงเนะาะควันเข้าขึ้นเราเนี่ขึ้นกับเช้าตาเชี่ยวได้ทา่านผู้ชมเนาะได้เข้าไลปีนี่คือ ขึ้นแต่เช้าได้พอหน้าไก่ไดิอ่เป็นพิธีของชนเผ่าพูไทเลยพี่น้องคนอืเนาะก่อนเชียวข้าวขึ้นเหลาขึ้นเฮิดขึ้น,น,น,นส่านเนาะเอาเมื่อบ้านมีพิธีอ่าแ,แตงคันแล้วก็ดอกไม้อ่ามีดอกคูนใบคู้นใบยอ่อเนาะดอกไม้นูขึ้นดาวเฮืองคำคูดนูนขึ้นเฮ่ง อ่าโชคๆยากร้อยก็เป็นพันเนาะบอเอานั้นขึ้นก็พอพออือเพิ่งขึ้นก่อนอ่ะนี่เราเต็มแยกแล้วไปที่แล้วก็ขึ้นเล้าเนาะตั้งมาตัวเงียบพอนอกนันก็ได้ด้วกันนะตั้งก็ได้ตั้งเก่นอกก็ต้องได้อาศะไรกำลังได้หนิเนาะใช่พุ่โลดใช่จริงหือเป่าก๋พุ่มลดน้ำประทิงมุ่งประจ่าบ่ตั้งเว้นหันตั้งเก่ เข้ากระเป๋าเลยอเออจะน่าจะเอาเป๋อื่นขึ้นเนาะน้องเนาะ เล่นๆไปรถอืมขึ้นรถเต็มรถมองเลย ใช้เวลาอยู่ช่องชั่วโมงท่านผู้ชมเดินทางมาคนเดียวเนาะมืดมืดผ่านป่าดงพงไผ่ฮอดแล้วบาดเลยฮอดเแล้วเลยผมฮอดเหลานะจ้องร้อยชอบถูกขันเข่ามืดมืดตื <ii> ้อๆอยู่เนาะเดี๋ยวขันเข้าขึ้นก่อนแล้วแจงขึ้นเนาะเข้าตรงนี้เนาะอโชคเอาเฮงอุอามุนมาไปใช่เราห้องน้ำครับอืมไปขันเข่า มได้ก็ชอบก่อนเช้นะมีแล้นเออก็ชอบกนเ้ากัเปิดระบบปรตูร้านมีละเปิดละ กะเอาขึ <t <t ้นแล้วแล้วฝันเนาะนอนก็นอนรัดอยู่ในรถไทไกเลยขึ้ก็ันไยานโอ้จ้พ่อตึงเดบ่าเลยายง่ายใครใครใมาเลยมาลออยูนียน่นี่มาเทิเดบเลย ยาเล่อสองร้อยนี่ใช้ติดไดใช้นี่นะใช้ผู้เป็นนะจักแหละมีเข้าตาแห้เได้ยังไ<ผ>ยังเข้าผู้บอลนะบอเข้าบริ้ท้อมันนั้นเด้ ลาวได้เต็งเคยเห็นเต็งตนยังน้อยเต็งแต่บิได้ขึ้นลาวมันนี่จ็ดสี่แล้วตั้งแต่เต็งไปเอาผู้แม่ไปเชยไปตลาดเลยเจ้าก็ปีไปยังตลาดนะใายป่าเพื้นพ่อลึกเนาะยี่นาไรเนาะเชงดอกดาวข้างเราเพื้นข้างเราเนี่มีคุ้นใบย่อใบย่อใบคุ้น อ้อําคุมาทำมาคุ้มกุลสอยู่แล้วอยู่นี่นี่เขาตะแห้แห่แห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 แน่ะนี่ความสุขความมั่งความมีได้เขาหน้าปีได้นี่ชอามรอยชียห้าร้อชอบพันชอบปีทิมาโชคโชคอุมมุมากทัน,นนี้วนีเ ตาดูเยอะๆดูเจ๊นมันก็เป็นยุ่ข้างอนนี้นะไว้แล้วบ่เนี่นะ้เลาไว้ให้ได้ไไว้เลยน่นย่นอกแล้วาเนี่เปนตูะู่่น้ไว้แล้วบ่ไว้เลยอ่าเจียจีนเน้ำเน้เป็นความมั่งค่าน้ำเป็นความรุ่งเรื่อเร่องชทอง ใช้ี่ใดเลยเนี่พูดดีดีต้องเบิดเท้ากับปีหน้าได้เนี่ยนีอนขอนิิฉลาเอยู่ตนี้เต็มเลยนะเต็มโกนันนี่พาน้นเด้อเดินเชิงกันวัดงหนึงด้อมันดูเปนอะไรเนี่ย

ปแก้นไปเอาควันเข้าตั้งแต่เช้าเท่านผู้ชมเนาะอ่ะชามมุงเสาเนาะมาฮอดพี่กโมกายกว่าใช้เวลาอยู่ชั่วโมงปายเนาะไปกลับก็ถือว่าสชั่วโมงเนาะหน้ามันไก่ท่านผู้ชมเลยไปแต่เช้าแต่เชียวไปเอาวัเข้าเนาะหลังจากเอาวัเข้าขึ้นเาเรียบร้อยแล้วก็สิได้เอานเข้าจํานวนที่เอามานํานี่ขึ้นนําเนาะแต่เช้าๆพี่น้องบรรยากาศอ่ะ หนาวเย็นเลยใช้ชุดกันผุน่นเนาะหนาวเนาะตะโกลอ่ะไขรเหลากอนทงส้มอีแลื่อึ้ไ,อปไปคุ้นใบย่อใบอ่าดอกดาวเฮืองเนาะุ่งเฮืองเรื่องเริ่มทีหน้าให้ได้เข้าหลายอ่าผมไม่นอื่นดอกขันเ็ดนหน้านึ่งนะผมเฮ็ดหน้ากับไร <c oughs> โอ้หนักขนาดเนาะโถโถโถนี่แหละตะไล่กับคือมันเกือบต่ำู่แล้วมันเนาะมือพูมาซอยเนาะย่ำนี่เนาะ ย่ามลงคลิปเออกินทัานกินนี่ลยวะเฮอยเจนี่นะลุรอดเนาะขี้เนาะมาทางนี้นะยมาทางนี้น คนเธอวิบ่ได้ทำทีก็ได้ความมันก็บรเทิงอ๋อเอเพิ่มเนาอร้บัตรยืมใส่าบัตรสองเป่านี่กะเมยย ครับปุ้ยก็ชอบปอน่ะบ่ยังบม่มือเดิมอ่ะใช่ถาะเนาะจงเป็นเปล่านึ่งมีนะเป็นไปลงหูชีเอาไปขายซชีบไปท่าไหร่ฮะขอบเลยไม่เอาไปขายเขาขายชีบเปล่านะเอาขกองให้ย่างดีปนะอน่ะไปกรองเขากองเออเป็ท้าต,ตัดไม้มาอ,มอือ ักเกลยดน้อยเนาะนี่นหละตลายตตัวนี้ละเนี่ยต่ำโอ้เบาทำได้เงินเนาะย้ายคนเนาะชื่อชอยเด้อออกไปพระอิเลศอ่าทีพ่อสิแกงเชงงูสิงเราได้งูสิงตูปกปกไงอ่าเราไปการมาคืน มันนอนด้่ยนะเนาะได้อาหารดีแล้วมั้ยพี่น้องเอ้พอ่อได้เงินสิงเนาะ

ลายคตรจะได้ี่เอว่างเอวต่ำมัต็งเบิ้งชื่อไดไรติงเฮ็ดนำใบได้จ้ะตัวจุ่มลงเอวต่ำมันเดียวได้บัแหงอข้าวเบี้ยรือเลาได้ไหมเนาะมืเลอกใช้ฉันข้าวเกาหน่ะไปลุ่มปุยากเข้าไปไนเาไมบังนะเอยจิบังนะเออจีบังคง เอสอสนะดูะเลยถนะ้ากบได้เลยยำจะให้ทอดโอ้ยได้เข้าวลายพุนลายทักขลายพุนลายทักว่างนินพ่อไปไปได้ยังเป็นมาวอได้ลูกเนะี่ยนมาวอมาลาย มันรับแล้วฮะอันเปิดอ,อันเขาปิดเออไม่เด้อฮะมันรับนี่มันตายอยู่ม,ม,มันไ่โน่งมีแต่กดเบิ่งบ่บ่คางนี่เออไม่ใช่ทาง้างอันนี้อันนี้นะเออเออไกล้ <ừ. S 2> ชดอีกวันนึงบ่คลิปน้อยเปล่าเีเนะ ก็คือปลาเลงก็ปลาเลงไง่นี่้ำเปล่าดำันอันนี้นะช้เปล่าดำมันนี่สิเฮ้ยไหาเนกระเป็ดนะไปไหมลูกไปนั่ชาวเราเห็ดเบ็ดนี่นที่่คยมานาได้ ทีไปฉันไปมื่อหน้าได้หนี่มิอชุดขึ้นเพือเข้าที่น้ตหลังชิต่บมันก็หูเครื่งมอประอะนะจักเลยบ่อมาบ่อเนาะ Một người, mọi ăn một người, mọi người, mọi người, này người, mọi người, mọi ăn mọi người, mọi người, một người, mọi người, Một người, là người, mọi người, mọi người, không สองร้อยเรามาเชื่อพอสองร้อยเราเชื่อจะได้ลายกัไได้เนาะสองร้อยนั่งมาเชื่อเชื่อแล้วเราอยู่มาถึงไหจนเท้าแล้วเราเมคิดว่าได้สองร้อยที่ว่าบุญธรรมบดาแล้วข่าวจุกปีนเราอยู่มาจนเท้าแล้วเราก็ะหูกจักเราก็ข้าวหน้าเท่าใดเนาะอยู่ใกล้ๆเอยู่แต่น้อยจนใหญ่จนเท้าข้ามองเลยขลามเมินเมยังวะ อันนี้เราอยู่ในนี้แต่น้อยจนใหญ่เขาเช่าเองบนเช่าเขานี่ยแล้วร้อยหันบักตัวนี้เนี่ยเยอะน้อยนี่บักชีเลืองโอ้ยเนี่ยต่ำมาในพี่น้องเลยเชี่ยชื้อชื้อน้อยแบบเดียวครับมันชีดำมันชีเลืองเมื่อนั่นเลยเขาหยิบตัวนั้นเลยเขาชี้ชื้อเนื้อคืเด้ชีสามที่มาชี้ได้ไหมชีนี้มันถึกกว่าชีนั้นเออ ถก็บ uhm, ้านนึงตอนนี้เราไปซื้อในบ้านนา่ซากบ้านอันนั้นนัชีบ้านขายมืดทีเป็นยังเนาะไมื่ยังไปหาซื้อกินมืดกับมืดแช่บะข้าวชิบช็อปมาแล้วข้าวก๋วหกข้าวอเตาบุกมีเตมิมเนี่ยมันแข็งข้าวชิมฮานะคงเตงกันยั่งกินข้าวชิบเอส มาเท่าไรก็ย่าเลยลูกอย่าไปวดมันได้โมเมนมาเหายังเป็นมาวอจักเฮ็ดนะ <c oughs> จับมาไอ้คนนี้เราเป็รดูไปไปไปได้เลย <c oughs>